สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นครแดงโปรโมชั่น ตอนหัวค่ำนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เรามาที่แม่น้ำปัตตานีครับ มาดูบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีมาดูวิถีชีวิตมาดูการปรุงชีพของพี่น้อง ชาวประมงปัตตานีนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นเรือสองลำนะครับเรือประมง กลับจากหาปลาที่ทะเลอ่าวไทยนะครับ ท่านผู้ชมครับ กำลังมาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะดูเฝ้าดู ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำปัตตานีนะครับท่านผู้ชมครับ ลำใหญ่โตใช้ได้นะครับลำนี้ลำใหญ่นะครับ วันนี้น้ำ แม่น้ำ ปัตตานีน้ำ หนุนสูงนะครับ ทะเลหนุนมาประกอบกับน้ำจากแม่น้ำปัตตานีหน้าฝนนะครับ เดือนพฤศจิกายนนี่เป็นหน้าฝนที่ภาคใต้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เรือลากนะครับก็เลยมาเองเลยนะครับเนื่องจากน้ำลึกนะครับ ลำที่หนึ่งครับเรือปอโชค ธนทัศน์นะครับท่านผู้ชมครับ หัวจมมาเลยนะครับ แสดงว่าในนั้นมีปลาเยอะนะครับข้างในเลยครับ ชาวเรือก็มีความสุขครับมีการตะโกนทักทายเพื่อน ที่อยู่ ในเรือที่อยู่ริมชายฝั่งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับหัวจะต่ำมากแสดงว่าปลาเยอะนะครับ นี่ครับ แม่น้ำปัตตานี ช่วงเย็นนี้ก็คึกคักเลยนะครับ มีทั้งเรือเข้า กลับจากหาปลาทะเลอ่าวไทย แล้วก็มีเรือบางลำนะครับกำลังมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ เห็นไหมครับ อีกลำหนึ่งกำลังมุ่งหน้า มาทางเรานะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับริมฟากฝั่งแม่น้ำทั้งสอง ฝั่งนะครับก็มีเรือประมงจอดอยู่ เป็นเรือประมงที่บางลำก็รอซ่อม อยู่ระหว่างซ่อมนะครับบางลำก็อยู่ระหว่างการพักผ่อนเพื่อออกหาปลา ในรอบต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ อีกลำหนึ่งนะครับที่กลับจากอ่าวไทยนี่ครับ ลำนี้ นะครับ กลับจากทะเลอ่าวไทยนะครับท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็น ไม่ใช่เรือปลานะครับน่าจะเป็นเรือ สองลำนะครับบางทีเขาออกสองลำลำหนึ่งเป็นเรือปลาบางหนึ่งเป็นเรือเรือคู่กันนะครับ เรียกว่าเรือลากคู่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ลำนี้กำลังออกหาปลานะครับ ลาบ สมุทรสิบสองนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ ขอฝากถึงบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้างสำหรับแม่น้ำปัตตานีตอนเย็นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ